เปลี่ยนโฉมทั้งคันเลยดีกว่า
Please don't search us, we don't got a thing. Tell her park it up, then that be poking out them
อันนี้ต้องสายเทพเท่านั้นถึงจะใส่เกียว
<laughs> สวัสดีครับผมผมกอฟฟี่ เพลินพุงครับมีหลายๆคนเนี่ยเขาทักข้อความมาบอกผมว่าเฮ้ยผมมาติดตามพี่จากคลิป xmax เลยนะช่วยทำคลิป xmax ให้หน่อยผมก็เออ ทำอะไรดีว่ารถผมนี่ก็แบบว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วผมก็เลยนึกออกอย่างหนึ่งเปลี่ยนโฉมทั้งคันเลยดีกว่าเอาแบบใหม่เอี่ยมเอาแบบสวยกิ๊กไปไหนคือสาวเหลียวสาวมองเออไปเราไปดูกันดีกว่าว่าจะทำอะไรกับรถ xmax คันนี้ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้พี่มาวันนี้มาสองคนนะครับ
สวัสดีครับ ครับผม
อันนี้ร้านพี่อยู่ที่ไหนครับเนี่ยแถวไหน
ร้านอยู่แถวจรัญครับ ซอยบางขุนนนท์สี่
อ๋อเดี๋ยวผมขึ้นเพจไว้ให้เพจชื่ออะไรนะครับ
ได้ได้ บี บี เอ็ม Racing ครับ
บี บี เอ็น Racing นะครับผม
ครับ
โอเค มาพี่เขามาถึงเรียบร้อยซัดเรียบร้อยแล้วผมตั้งกล้องไม่ทันเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าผมจะเปลี่ยนรถเป็นสีอะไรและเป็นแบบไหนครับผมปกติลูกค้าเยอะไหมครับ
พวกกลุ่มรถของทางยามาฮ่าจะเขาจะเยอะ
อ่า
แล้วก็ช่วงนี้แบบลงลงขายใน Shopee อะไรพวกนี้ด้วยก็สั่งไปติดเองกันได้ครับ
อ๋อครับ
ใช่ แล้วก็ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นส่วนลดกันด้วย ซื้อรถตอนนี้ได้ส่วนลด Shopee โค้ด สี่พัน
ครับ
แล้วร้านผมก็เข้าร่วมไอรายการตัวนี้ด้วย ก็สามารถเอาโค้ดตัวนี้ไปซื้อฟรีๆได้เลย
อ๋อ
ครับผม
สุดยอดเลยครับ นี่เรามาลื้อรถพี่เขาตะกี้ผมแอบเห็นตรงโลโก้ยามาฮ่ามีไฟเฮ้ย
พี่
เฮ้ยโคตรเท่ ก็คือแบบว่ามีตรงโลโก้ไฟติดมันยังมีอะไรอีกเยอะให้ทำครับผม <laughs> พูดเลยว่า xmax นี่ยังมีอะไรอีกเยอะให้ทำลูกเล่นเยอะโดยเฉพาะเบาะพี่เขาเนี่ยผมสนใจมากเลยราคาก็แพงมากเลย
หน่อยวัดด่าน
หน่อยวัดด่าน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ของศูนย์ถูกไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่คอมฟอร์ต
ของหน่อยวัดด่าน
อืมของหน่อยวัดด่านราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามพันห้าหรือ
อ้าวจริงเหรอครับ
ใช่ครับสามพันห้าสี่พันห้าเนี่ยครับไม่แน่ใจ
โอ้เพราะว่าปกติอะถ้าเบาะตัวเนี้ยของศูนย์มันหมื่นห้าหมื่นหก
เป็นหมื่น
ใช่ใช่
ราคาแบบถ้าราคานี้ไม่ไหวครับอ๋อ
ใช่
ของพี่หน่อยวัดด่านครับ
น่าสนใจครับผมใส่ใส่ใส่หมวกได้เหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิมครับปกติ
เดิมหมด
อ๋อโอ้ถ้าหมวกได้เหมือนเดิมนี่น่าสนใจมากครับหน่อยวัดด่านนะครับผมไม่น่าจะรอดผมแล้วแหละครับทางนี้พี่วางยาผมแล้วเพราะผมชอบมากแต่ผมเจอราคาศูนย์แล้วไม่ไหวจริงผมขอลองนั่งได้ไหมครับ
ได้ครับ คือนั่งตรงนี้คือจะนั่งแบบลองข้างหลังดูจะลองแบบว่า
โอ้เออมันดีมากเพราะอันเก่ามันแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่แล้วแล้ว
ทำก็ไม่ได้จะอะไรก็ไม่ได้อ้าวโดนพี่เขาวางยาอีกแล้ว
แล้วคนซ้อน อันนี้เอกลักษณ์ xmax จะต้องมีทุกคันเนี่ย
อ่าถูกต้องครับผมถ้าใครที่ดูอยู่นี่ครับผมมุมนี้ยังไงก็ต้องเป็นนะครับผม
จุดเช็คอิน
แสดงว่าคุณได้ของแท้นะครับไม่รู้ไปโดนอะไรเหมือนกันนะสวยไหม
อะ
นี่
สวยไหม
อ้าว
อ้าวงง
คันนี้เหรอ
อ้าวงง
สวยก็ได
สว้ยก็ได้ว่ะไม่รู้แหละคนขับชอบอ่ะ
ก็ได้แปลว่าไม่สวย
<laughs>
ก็ได้แปลว่าไม่ได้ โอ้ยทำไมลายมันเยอะจังเลยอ่ะ
เอานี่หุ่นยนต์ไงเราแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์คนทัก
อ๋อแต่ถ้าเอาคนหน้าแปลกๆซ้อนรถนี่เขาจำได้แล้วโทรมาฟ้องเลย
ตัดออกตัดออกอันนี้ตัดออกครับอันนี้ตัดออก <laughs>
โทรมาฟ้องได้เลยนะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วผมโอเคอ่ะยังไงให้พี่เขาฝากร้านไว้อีกทีหนึ่งครับผม
ก็ถ้าสนใจสติกเกอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายนี้หรือว่าลายอื่นๆ หรือว่ารุ่นแบบอื่นๆ รุ่นไหนก็ได้ครับสนใจก็ลองสอบถามไปที่เพจร้าน
ครับ
บี บี เอ็ม Racing ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้อ่าโอเควันนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูอินเสิร์ตกันครับผมเสร็จแล้วเป็นไงหุ่น
ผมขอบคุณครับ
สวยดีสวยดี
ยนต์ เออต้องโมรถเนี่ยว่างๆนะ
เป็นสีเทาเหมือนเบนซ์ละ
อ่าคุมโทนคุมโทน
มาบอกก็ว่าถ้าเอาใครขึ้นซ้อนนะแถวนี้มีคันเดียวนะเขาโทรมาฟ้องนะ
ตายแล้ว เกมอยู่เฉยๆก็เกม
I so. Hey, if they want the smoke, then yeah, it's no jokes, boy, it's up. In the end zone, that's a T D, we finessing chuck. Filling up the stat sheets and they knowin' that's a plus. Back to back, highlight plays, all my moves is tough. Watch them all die out, I've been killing with my looks. Feeling like a pro, I've been schooling all these rugs. They be betting all us calling plays out the books. Little bit of prayer, hard work, that's all it took.
มาวันนี้หลังจากที่โดนป้ายยามานี่ให้เจ้าถิ่นพามาครับผมวันนี้ผมมาหาพี่หน่อยวัดด่านเออซึ่งนี่แบกบ่อมา
ถิ่นเดิมถิ่น หนักเหมือนกันนะ
<laughs> หนักวะ
มันใหญ่นะเนี่ยเธอดูดิบังตัวคอมิตเลย
อ่าไป ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านพี่หน่อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่เขาดีกว่าหน่อยวัดด่านคนรอเยอะมากเชี่ย
นี่ ถิ่นเก่าของเราแต่ก่อน
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับอ๋อสั่งเลยใช่ป่ะ
ยังครับยังยังยังไม่ได้คุย
เอาเอาทรงไหนดีเลือกแบบนี้ใช่ไหมที่เลือกไว้แต่ผ้านั้นเลือกเอาว่าจะเอาแบบสีดำปูสูงรถสีอะไรอ่ะ
ใช่ รถผมสีแดงแดง
ใส่ได้แดงก็ได้
ได้แดงได้ใช่ไหมครับ
มันตรงแบบนี้แต่เป็นได้แดงก็สวย
อ่าอ่าตัวนี้กับตัวนู้นต่างกันยังไงอ่ะ
อ่าตรงแบบนี้ใส่ได้แดง เหมือนกันแต่ตัวนั้นเป็นหัวหัว
ตัวริมสุด
limited ตัวใหม่มันจะกันล็อกกันไหล
ใส่หมวกได้สองใบป่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ๋อก็คือใช้โครงเดิม
ใช่เหมือนเดิมอ่าใช่คงเดิมก็ถ้าเอา sport touring ก็จะเป็นตัวนี้ถ้าเอาสปอร์ตจ๋าตัวนู้นเลยตัวอ่าใช่ตัวนี้มันจะเป็นหัวกันล็อกเห็นไหม
ตัวใหม่
อ่าตัวใหม่ตัวนี้ตัวใหม่
อ่าสปอร์ตเต็มระบบ
ค้าแบบคอมเมนต์มาที่มันไหล มันเบรกแล้วมันไหลเราก็ล็อกไว้เลย
และถ้านุ่มอะความนุ่มความความนั่งความเมื่อยก็คือ
เดี๋ยว
พอกันหรือว่ายังไงครับ
ความนุ่มเดี๋ยวผมจัดพิเศษเลยจัดใส่เจลให้เลย
อุ้ย อุ้ยใส่เจลแบบเบาะ comfort ว่ะอันนี้คือเจลรอง
เจล เจลเจลเจล มันนิ่มมากเห็นไหมมันนิ่มมาก
อืม
นิ่มมากเลย
เหมือนเบาะแบบ
นิ่มแล้วมันเย็นด้วย
comfort แบบราคาแพงๆมาหมื่นกว่าบาท
ใช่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 ตัวนี้สำหรับพวกสายเทพ
อืม
เดี๋ยวจัดให้สายเทพ
<laughs> เอาเต็มระบบเลยนะ
เต็มระบบเลย
เอาตัวนี้ดีกว่า
โอเคแล้วหนังก็แบบนี้ก็ดูดีนะเป็นด้ายแดงเนี้ยหนังอย่างเงี้ยเลยดุเลยแต่เราเป็นใช้เป็นด้ายแดง
ด้ายแดง ได้ครับเอาอย่างนี้เป็นด้ายแดงก็ได้ครับ
เออเป็นด้ายแดงแล้วใส่เจลข้างหน้าเลย
ได้เลยโหสุดยอดเลยเต็มระบบเลยนู่นบอกผมอยู่นู่นแล้ว
เดี๋ยวจัดให้แบบเต็มระบบ อ่าได้ได้เดี๋ยวจัดให้เลยมาถึงร้านต้องกินน้ำเย็นๆก่อนงั้นมาไม่ถึง
ขอบคุณมากครับผมนี่
งั้นมาไม่ถึงเห็นนะ
เป็นไงหน่อยวัดด่านนะ
น้ำมียี่ห้อ
คนเยอะไหมครับช่วงนี้บึ้มนะผมดูนี่คนนั่งรอเยอะเลยนะ
เมื่อวานก่อนนี่ก็บึ้ม
ใครสนใจก็มาได้นะครับผมหน่อย
ความสูงเราเอาลงจากเดิมประมาณนิ้วหนึ่ง
มันต้องลงใช่ไหมหรือไม่ต้องลงก็ได้
น่าจะพอ ใช่ต้องลงต้องลงไม่ขาเราขี่เบาะเดิมมาถึงไหมตอนเนี้ย
อุ้ยมันล้นนะดิหมายถึงว่าผม
มันมันเหลือใช่ไหม
เหลือ
นิ้วครึ่งผมว่ากำลังหล่อ
เอาลงน้อยที่สุดเท่าที่จะลงได้นี่คือประมาณเท่าไหร่
อ่างั้นนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งพอพอดีก็
นิ้วหนึ่งอ่ะโอเคได้ปาดลงนิ้วหนึ่ง
ใช่ใช่นิ้วหนึ่งน่าจะโอเคดำด้ายแดง
ได้ เออดำเป็นดำด้ายแดง
ฝังเกลียว ใช่
ครับผม
อันนี้ต้องสายเทพเท่านั้นถึงจะใส่เกลียว
<laughs> มาถึงหาพี่หน่อยทั้งที
ปกติมันจะมีมือหนึ่งมือสองมือสามไง
อันนี้ของผมใช่ไหม
ใช่ใช่นี่เลื้อออกมาแล้ว
เอาช่างมือหนึ่งอะนะ
เอาทั้งมือหนึ่งเลย
อีกมือหนึ่งอยู่ไหนครับ
อีกมือเล่นโทรศัพท์
โอเคครับผม <laughs> ผมขอเข้าไปนิดหน่อยได้ไหมได้ครับผมไปเราไปดูช่างมือหนึ่งกันนะผม
ได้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 
<laughs> อ่านี่นี่คืออินไซต์เลยนะถ่ายได้ใช่ไหมครับ
อันนี้ได้ได้ได้คัสตอมอย่างเดียวเลย
อ่า
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนตรงน้ำให้ใหม่
ได้ครับโอ
น้ำไหลเห็นไหมเนี่ย
้ทำไมน้ำทำไมมันเป็นน้ำอย่างนั้นเหรอครับมันเก็บน้ำไว้เหรอ
เก็บน้ำไว้
อ๋อ
ไม่เรารู้ตัวป่ะว่าเราเก็บน้ำเอาไว้เนี่ยเห็นไหม
ไม่รู้เลยครับไม่รู้จริง
โอ้โห
ผมเห็นแต่ตรงเนี้ยเวลาเปิดบ่อแล้วมันก็ยังสะอาดอยู่นะ
เหรอ น้ำเยิ้ม
<laughs>
อันนี้เป็นคัสตอมล้วนๆถ้าเป็น
อ่า
ผมจะมีในโรงงานอยู่ข้างหลัง
ครับ
อันนั้นทำส่งออกนอกอย่างเดียว ถ้าในโรงงานมันจะเป็นงานฉีดขึ้นรูปอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ
ถ้าอย่างเงี้ยเขาจะฉีดเข้ามาเลยไงอยากต้องการตรงอะไรก็จะฉีดเลย
อ๋อเป็นฉีดมาเลย
อ่าฉีดเข้ารูปเลย
อืม อ๋อจะเป็นก้อนอย่างนี้ใส่ไปเลยใช่ไหมครับ
ได้มันต้องฝังลงไปข้างในครับ
อ๋อเดี๋ยวมันจะต้องเจาะแล้วฝังเข้าไปอ๋อจัดการได้เลยครับพี่
ใช่
ก็คือมันนุ่มเลย
อ่ามันนุ่มเพราะเพราะพวกนี้มันต้องใช้เกี่ยวกับแพทย์ไงเพราะว่าเวลาพวกผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเวลานั่งเนี่ยมันจะถ้ามันช่วย
อ๋อ ครับ มันจะมีแบบกดทับ
อ่าแผลกดทับซ้อนไงอ่าถ้ามันไม่เย็นไม่ไม่ให้ตัวได้มันจะมันจะเป็นแผล
อะไรอย่างเงี้ยแผลกดทับ อ๋อ ครับ
อ่าอันนี้มันจะเป็นของแพทย์เขาของเกาหลีโดยตรงไง
อ๋อ โอ้ อย่างดี พูดเลยว่าอย่างดี
อย่างดีเลยจะมีถูกๆก็มีใช้ยางฉีดเอานั่งแข็งเป๊กก็แล้วแต่คนชอบต้องหาอะไรมาตอบแทนที่มันให้มันนุ่มๆหน่อย
อ๋อ ครับ อันนี้อะไรนะครับ
สายแว้นใน xmax ไงสายแว้น
อันนี้คือ xmax เหรอ
นี่ก็นี่ก็ตัดเหมือนกัน
ก็คือตัดแล้วก็ปาดเบาะให้มันเรียบ
ใช่ให้มันบางๆไงสายแว้นไงสายแว้น
อ่า นี่คือเต็มระบบเลยใส่แว่นเต็มระบบ
โอ้ที่เต็มระบบเลยนู่นเห็นไหมก็นุ่งก็ตัดเหมือนกัน
อ๋อ ระเบิดหน้าไอ้ที่เขาบอกว่าเรียกระเบิดหน้า
ระเบิดหมดแล้ว ใช่ใช่ใช่เรียกว่าแว้นเต็มระบบ
อ่า อ่า แล้วอย่างตัวยึดก็คือตัดออก
ตัว
ยึดนะสองตัวจากตอนแรกมีสี่
ใช่ มันไม่โหดไม่โหด
ทำมากี่ปีแล้วครับ
ถ้าเบ็ดเสร็จสั่งกับลูกน้องรวมมาตรงนี้น่าจะมียี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าปี
ใช่ใช่ใช่
ถือว่านานมาก
ก็เป็นลูกน้องมาก็สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ
แล้วก็มาเปิดเองก็ประมาณสิบห้าปีได้
รวมๆแล้วอะเยอะ
ยี่สิบต้องยี่สิบได้เลยเลย
ครับ
มา ขึ้นมา
ครับผมไปลุยต่อจะเสร็จแล้วครับ นี่เราบุกแล้วบุก
ขึ้นใจ มาข้างบนหน้าหน้าหน้าตอนนี้เย็บไปแล้วใช่ไหมนะ
อันนี้คือมาเย็บเย็บหนังครับผม
หนังหนังอยู่ไหนเอ่ย
บุกโรงงานเลย สดๆกันเลยทีเดียว อันนี้เป็น พี ซี เอ็กซ์ พี ซี เอ็กซ์ ก็มีทรงนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่แล้วแต่ลูกค้าสั่ง
เป็นทรงนิยม หรืออยากได้แบบไหนก็บอกได้เลย
ขอให้บอกได้เลย
คือเราสามารถทำ support ได้ทุกคน
ใช่
ต้องการแบบไหนสูงต่ำแบบไหน
ใช่ ขอให้บอก custom custom อย่างเดียว
อ๋อ custom ได้อย่างเดียว
ไอ้ตรงนี้จะเป็นที่ custom ถ้าในโรงงานจะเป็นงานสำเร็จรูป
อ๋อ
คือทำตาม
อ๋อ
pattern
ครับ
ไอ้ตรงนี้แล้วแต่ร้อยพ่อพันแม่ไอ้นั่นเจ้าสูงไอ้นี่จะเอาต่ำไอ้นั่นเจ้าสีนี่ไอ้นี่เอาสีนั้นขอให้บอก
<laughs> อ่า บอกแล้วก็ทำให้หมดเลย
ใช่ใช่ขอให้บอก
ครับ
แต่เช็ดทำความสะอาดแป๊บ
อ่า เรียบร้อยใช่ไหม
ปั๊มปั๊มปั๊มทำความสะอาดอะไร
อ๋อ
เป็นครอบ
อ๋อ เวลาครอบเวลาฝนตกใช่ไหมครับ
ฝนตกกันแมวคงแมวข่วนได้หมด
อ๋อ
Ayy, sitting like a boss, bring the workers out. Press on the exhaust, we be skirting out. No, we not the same, what you talking about? Got me all up in your mentions, must have heard around. How that sound, yeah, that sound good, tell 'em break it down. I S O Wendy's in your town, don't forget the dollar sign.
How that sound, yeah.
โอเคครับผมเรียบร้อยได้มาแล้วผมใครสนใจที่เข้ามาหาพี่หน่อยได้ที่ไหนครับผม
เรียบร้อย ซอยวัดด่านยี่สิบสี่ครับ
อ่าวัดด่านยี่ซอยยี่สิบสี่
อ่า ซอยอ่าใช่ซอยสุขุมวิทร้อยสิบสาม
อ๋อสุขุมวิทร้อยสิบสาม
ใช่เข้ามาในซอยถามรู้จักหมด
อ่า
ครับโอเคครับฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณมากครับวันนี้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับมา let's go
มีอะไรแวะมาเปลี่ยนตรงเปลี่ยนอะไรแวะมา
จัดไปครับผม
เอาไปปั๊บแมวขวนนี่ร้อง
<laughs> อันนี้คุมกันแมวกันอะไรได้หมดเลยคือแถมผ้ากันแมวแถมอะไรได้หมดเลย เออใครสนใจมาได้ทุกรุ่นโอเคครับผมจบภารกิจกับเบาะหน่อยวัดด่านไปต่อไปเดี๋ยวเราไปเจอท่อหน่อยDaivo กันดีกว่าเอาให้สุดมาแล้วเอาให้สุดแต่งทั้งที่ <laughs> เอาเรื่องอยู่นะเบาะนี้คือถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองมาสอบถามพี่หน่อยกันได้เพราะว่าเบาะแต่ละอันก็ทำไม่เหมือนกันอย่างของผมเนี่ยใส่จงใส่เจลใส่อะไรไปแต่ละรูปทรงก็ราคาแตกต่างกันลองทักไปถามพี่หน่อยได้ครับผม
ใส่แต่คนขี่ด้วยนะไม่ยอมใส่เจลให้คนซ้อนด้วยนะ
<laughs> เออไปดีกว่าไปไปหาหน่อยต่อ let's go มากันใน part ต่อไปครับผมนั่นก็คือท่อแต่ผมพูดเลยว่าเราใส่ท่อธรรมดาไม่ได้เราต้องใส่ท่อที่ทุกคนเรียกร้องนั่นก็คือ <laughs> ท่อ
สวัสดีครับผม
ของหน่อยDaivo ผมอ่ะ
อันนี้บ้านพี่ก๊อฟ fucking hero ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่
ไอ้เหี้ยครับพี่ครับ
<laughs> อ้าว ไม่ใช่กรรมกรกรรมกรโอ้โหอ่ะนี่วันนี้แบกท่อมาเลย
โอ้โห ใช่ นี่เตรียมมาให้เตรียมช่าง
อ่าเตรียม
เห็นว่าถอดไม่เป็น
ครับผม
เครื่องมือไม่ได้ก็เลย
ใช่
อ่าพาช่างมาติดด้วยเลย
อ่า
ใช่ พิเศษเลยพิเศษเลย
ไป let's go เลยทีนี้เราแบบจัดกันอย่างเรียวๆเลยนะ
สวยเลย
คือผมเพิ่งทำสติกเกอร์ใหม่แล้วก็เปลี่ยนเบาะใหม่
โอ้
เบาะของพี่หน่อยวัดด่าน
มันไหม้แล้วนะ
ใช่
มันไหม้หมดแล้ว
เนี่ยมันมันมีความแบบไหม้แล้วนะ
แล้วก็เป็นรอยด้วย
ใช่
เดี๋ยวพอใส่ท่อไปแล้วล้างรถนะ สวยเลย
เอี่ยมเลยนะ
ท่อจะดูสวยขึ้นมาทันทีเลย
อ้าวน็อตหายไปไหนแล้วพี่
เฮ้ยเอ้ยว่าพูดเป็นเล่นเออว่าน็อตหายจริง นี่ที่ผมถอดเปลี่ยนเพจอะน็อตหายไปแล้ว
อ้าว
ของจริง <laughs> เฮ้ย
เราเอาน็อตสำรองมาไว้เนี่ย เอาเยี่ยละ
ไม่มีน็อตครับผมตอนนี้เออว่ะผมน่าจะขันมันไม่แน่นมั้งเราก็ได้ทำการ test ท่อก่อนแล้วผมก็ได้ถอดลองเปลี่ยนลองใส่สรุปผมใส่แล้วแล้วก็น็อตหายตอนนี้ไปไหนแล้วไม่รู้
เยี่ยมเอาน็อตโช้คอะไรมาใส่
<laughs> เอาน็อตโชว์โชว์มันก็จะหลุดอะสิ
หรือเอาน็อตเครื่องเลย
โอ้โหหนักแล้ว คือผมเพิ่งรู้นะว่ามันสามารถตะแคงอย่างนี้ได้
แบบนี้จะมันจะทำให้ถอดท่อง่ายขึ้น
อ๋อก็ว่าเฮ้ย
ใช่ไม่เราจะ
ยกแล้วจะอะไรค้ำ
ทดสอบ crash bar ไปด้วยในตัวไง
<laughs> เพราะว่าจะแข็งแรงไหม
เออถ้าล้มไปมันจะได้ทดสอบเลยทีเดียว
โอเค
ของพี่ก๊อฟมีตัวคออันนี้อยู่แล้ว
ใช่
ซึ่งมันใส่กับของน้อยได้พอดี
ครับผม
ก็เลยไม่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยน
อ่า
แต่ถ้าสมมุติพี่ก๊อฟใช้ไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยสีมันไม่สวยแล้วตอนนี้มันก็เริ่มแบบปนๆแล้วเออเริ่มเก่าแล้วก็ส่งไปให้น้อยขัดได้แล้วเดี๋ยวน้อยส่งกลับมา
เก่าแล้วอ่ะ โอเค จัดไปครับผม
กลับมาก็จะดูใหม่เอี่ยมอ่องเหมือนปลายท่อืเลย
อ มตอนนี้มันยังแบบดูเก่าๆอยู่
ใช่ โอ้
หมดแล้วยายแก้ว
เกลี้ยง
ใช่ไหมคอแคกคอแคก
ใช่
เนี่ยถ้าจะเช็คใยแก้วก็ลองถอดท่อมาเขย่า
อ๋อนี่คือเรียบร้อย
เนี่ยคือไม่เหลือละเหลือแต่พวกโครงสแตนเลสอะไรข้างในแล้วแต่ใยไม่อยู่ละ
อ๋อ
ของน้อยน่าจะอยู่ได้ประมาณ
สามเดือน
สองสามวันก็พังแล้ว
โอ้โหต่อสามวัน
เออเดี๋ยวต้องรีบขายล็อตใหม่ไง
อ๋อ
เออเราแบบ
เลขผลิตว่าไม่ใช่สำหรับทางไปรษณีย์ครับดูไว้นะครับห่อขนาดนี้นะครับ
เร่งผลิต นี่ พออย่างนี้
ห่ออย่างนี้นะครับผม
บุบได้ไง
ก็ยังบุบได้ <laughs> บุบแบบบุบจริงจังอ่ะ
โอ้ ก็สุด เนี่ยผมผมเวลาผมห่อท่อผมไม่ไม่กลัวเปลืองเลยนะเนี่ยคือแบบ
อืมอืม
นี่เลยแล้วก็ยังมีชั้นนี้อีกชั้นหนึ่งนะไม่ใช่
อ่ากันรอย
กันรอยอีกที
ทั้งการบุบกันรอยอ่ะแต่อันนั้นคือบุบแบบทุบหน่อยทุบยังไม่เป็นไรเอา
เออ
มาแล้วผม
นี่
นี
Daivo เอชพี
่ Daivo เอช พี สวยจัดอ่ะพูด
ตัวนี้ Daivo เอช
เลย
พี ก็จะเป็นวัสดุสแตนเลสเหมือนกันตรงนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตรงนี้จะเป็นคาร์บอนด้านลองจับดู
ครับ อ
จะเป็นวัสดุคาร์บอนเหมือนแต่ว่าจะเป็นด้าน
๋อ ครับ
อ่า
เป็นงาน
นะครับ
เฮ้ย
เพียว
แล้วก็ตรงนี้จะเคลือบด้วยสีของไทเทเนียมเคลือบเคลือบสารไทเทเนียมกันไม่ให้มันเป็นสนิม
อ๋อ ครับผมครับ
นะครับไม่ต้องกลัวสติกเกอร์ไหม้แล้วเพราะว่าเราเล
ไม่ต้องมีนี่แล้วอันนี้
เลเซอร์ลงไปแล้ว
อ๋อเป็นเลเซอร์
Daivo เอช พี เลย
นี่โอเค
เพื่อนๆมีคอท่อสองนิ้วอยู่แล้ว
ครับ
ก็ซื้อแต่ปลายท่อไปได้
อ่าได้เหมือนกัน
ก็ไปใส่ได้เลยแต่ว่าก็ต้องซื้อน็อตด้วยนะครับผม น็อตมัน
<laughs> ของผมน็อตหาย
ต้องไปหาซื้อก่อน
ก็คือถ้าน็อตอีกตัวหนึ่งหายขับขับอยู่ก็คือท่อปิว
ปิวครับ
แล้วก็ไม่รู้เรื่องด้วยว่าปิว
เออเพราะมันดัง
เออ
หาจากอะไร
เอาอ่ะลื้อว่ะมีไหมมีไหม เรามีไหม
ถ้าไม่มีเดี๋ยวมันจะปิวไง
นี่ไง เต็มเลยเนี่ย
โอ้โหไม่น่าถึงอ่ะ
เราขโมยแถวนี้ไหมมีไหม
มีไหม
คอไม่สวยนะอย่างใส่ต้องเป็นทั้งเส้น
แต่จริงๆเอา
ท่อนี่คือโดดเด่นมากเลย
เอา
ในเมื่อเราเปลี่ยนแล้วมันดูไม่ค่อยสวยนะ
เหมือนท่อตรงนี้มันเด่นแต่ตรงนั้นมันไม่เด่นนะ
อ่าเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องจัด
ยกเส้นเลย
ยกเส้นเลยครับ
นี่
ตัวนี้เป็นวัสดุไทเทเนียมนะครับเบาหวิวเลยนะผมลองจับดูได้นะครับเบาเลยเดี๋ยว
อ่า เฮ้ยโอ้โหเบาจริง
เบา แล้วก็รอยชงรอยเชื่อมนี่ค่อนข้างเนียนเลยนะครับ
อันนี้ตกตกเป็นอะไรไหม
ต้องให้ทางขนส่งทำดูว่าตกแล้วเป็นอะไร
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีกว่าไม่เป็นไรดีกว่า
นี่ครับรอยเชื่อมกริบๆเลยทีนี้ก็จะกลายเป็นว่าได้ท่อใหม่ไปเลยแบบดูสวยเลย
เฮ้ยสวยสวย สวย อ่า ทั้งชุดไปเลย
ทั้งชุดเลยนะครับผม
มาทั้งทีนะ
มาทั้งทีอย่าให้เสียเที่ยว
เออ
ก็เดี๋ยวเราจะถอดคอออกหมดเลยแล้วเราก็จะใส่คอฟูตัวนี้แทนนะครับ
ครับ นี่โหยน็อตคอนี่คือเปลี่ยนสีแล้วอะ
เป็นสนิมแล้ว
เออตัวคอนี่คือ
เปลี่ยนเป็นสนิมนะ
เปลี่ยนเป็นสนิมแล้วอะ อ่าเฮ้ย
เป็นไงใส่แล้ว สวยขึ้นมาหน่อยไหม
สวยจัดอะสวยกว่าเดิมเยอะเอาให้พูดตามตรงผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากฟังเสียงหน่อยจัดการเลยไหมไป
ว่า มามาเอาเลยลองเทียบดูว่าแตกต่างจากเดิมบ้าง
มา
Protection
เฮ้ย
นุ่มขึ้นหน่อยไหม
ดี ดีเลยเสียงดีเสียงดี
ชอบเปล่า
ก็นั่งโดด ลั่นโดด
ได้ได้ ไปลองใส่จุกลดเสียง
เผื่อบางคนไม่ชอบลั่นมาก
ใช่เผื่อบางคนแบบขับเข้าที่สำนักงานขับเข้าหมู่บ้านอะไรเงี้ยก็ช่วยได้เยอะนะ
ครับ ต้องถอดออกมาเพราะมันเป็นแคทใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ลองดูซิ
ฟังเสียงกันครับผม เมื่อใส่ตัวลดเสียงไป
ไม่เบาลงเลย
อุ้ย ดีเป็นผู้ดีเลย
เงียบไหม ก็ดีเลย
เฮ้ยดีดีดีชอบชอบชอบเสียงมานี้
ประมาณนี้
มันอาจจะลั่นแต่ไม่ได้ลั่นมาก
เออมันไม่แพ้
เพราะว่าปกติเราขับเราก็คงไม่ขับรอบสองสามพันน่ะ
เออ
แล้วต้องขับหกหกเจ็ดพัน อันนี้คือเจ็ดพันนะ
เออก็ก็ดีนะ
เฮ้ยดี ชอบเลยผมชอบ
ลดลงไปเยอะเลย
อ่าอุ้ยสุดยอด เสียงอย่างที่ตั้งใจเพราะอันนี้คือลั่นแบบว่าคือตะเกียแม่ผมบอกเนี่ยผมขับปากซอยคือตรงเนี้ยได้ยินเลย
โอ้ ลองขับออกไปดูไหมเห็นนะตั้งกล้องไว้ตรงนี้
เออ อ่าได้ได้
โอ้ นั่งสบายเลยเบาะนี้มันได้เลยอะ
ดีไหมดีไหม ไปครับผมลองเทสดูก่อน รู้สึกว่า รถมันแรงขึ้นไหมเนี่ย
แรงขึ้นแรงขึ้นเพราะว่า
เพราะว่ามันมันนี่ป่ะมันไม่ได้โล่งป่ะ
เพราะว่า เพราะว่าคอมันเล็กลงนะ
ใช่ผม
ล้อล้อรถเรามันรถเดิมมันก็เหมาะสำหรับคอเล็ก
ผมรู้สึกว่าแรงอัดมันเยอะขึ้นอ่ะเพราะปกติมันมามันโล่งเนี่ย
ถ้ารถ เออ แต่ว่าต้องถ้าเห็นชัดๆก็คือตอนที่แบบขี่ไปสตูจะเห็นชัดถ้าขี่แค่นี้ยังเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อ่าเออ น่าดิผมว่าอยู่ผมขับแล้วรู้สึกมันติดมือนิดนึงอ่ะ
อ่ะ
ไม่ได้คิดไปเอง
ไม่ได้คิดเองแน่นอน
เพราะว่าอันเก่ามันอาจจะโล่งไป
ใช่มันเหมาะคอแบบนั้นก็ดีแต่มันเหมาะสำหรับทำเครื่องทำลูกใหญ่ๆหน่อย
อ๋อเฮ้ยสุดยอดเลยครับผม
ใช่ ถูกใจนะ
เดี๋ยวถูกใจถูกใจบอกเลยไหม
ถือว่าโอเค
อ่ะเรียบร้อยครับผมจัดไปเต็มระบบยันคอยันท่อเลยของพี่หน่อย Daivo ไปใครสนใจก็เดี๋ยวขึ้นเพจไปให้
ครับพี่ สามารถติดต่อมาที่ที่เพจ Daivo Racing Shop นะครับจะมีแอดมิน
ครับ
บี นะครับเป็นคนคอยตอบเป็นคน
แอดมินคนนี้เลย
คนนี้เลย
หน้าตาหล่ออยู่นะแอดมินถ้ามาจีบก็ได้เอาเอาโอเค
แน่ ไม่ได้มีเมียแล้ว แต่ว่ามันไม่ถือมันไม่ถือ
จบกันไป อ๋อไม่นับ
ไม่นับได้หมด
ไม่ได้
เดี๋ยวเมียดูคลิปอ๋อโอเคถ้าใครสนใจหามาสั่งซื้อมาได้ที่เพจ
<laughs>
Daivo Racing Shop นะครับตัวนี้ทั้งชุดเลยอยู่ที่ราคา
ครับผม
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถ้าบอกมาจากช่องพี่ก๊อฟลดไปเลย
ครับ
หนึ่งพัน บาท
อ๋อนึกว่าแบบสองหมื่นบาทอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าใครชอบอย่าลืมไปติดตามช่องนอย Daivo ด้วย
อ๋อเออทำช่อง YouTube อยู่นะครับช่องหน่อย
อ่าเป็นยูทูบเบอร์
Daivo หนึ่งหกแปดนะฮะจะทำเกี่ยวกับมอไซค์เกี่ยวกับแรงบันดาลใจแล้วก็ไร้สาระไปด้วย
ครับผม ไลฟ์สไตล์ดีกว่า
เอาไลฟ์สไตล์แบบไร้สาระ
ไม่ใช่ไลฟ์สาระอ่าโอเค
เอ่อก็ดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงโอเคฝากติดตามนะครับฝากไลค์กด
ก็ได้ <laughs> ครับ
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปโอเคครับสวัสดีครับ
yeah เออปิด
เจ้าของช่องวะเนี่ย
ปิดให้กูซะแล้วโอเคครับผมถ้าใครชอบก็ฝากไปติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ไปเรียบร้อยจบภารกิจของเรา Yeah.
Go and try your luck. Test me in again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, that yin and yang. Mister Officer, please don't search us, we don't got a thing. Tell her park it up. Then that be poking out them jeans up and sparking up. Like the fireworks, I keep the flame. Heard you barking up. This the wrong tree, I got the strings. Yeah, I'm charging up. They can't keep up, got them looking drained. Now they walking up, trying to put the face to the name.
I pull up and I skirt and I'm swerving. If a try to holler, she gon' curve him. Uh, we came from under rugs like a Persian. Uh, we been staying in our lane, ain't no merging. Uh, rapping like I'm turban. Uh, yeah, these all square like Irvin. Uh, yeah, we grew up in the hood, no Suburbans. Uh, if I say I need my money, then it's urgent. Yeah, yeah, they want me to quit. Yeah, they want me to shift. But as long as I'm alive, we gon' keep on making hits. While they steady shooting bricks, man, it's lit. Yeah, it's lit. Me and Dale back to back, and yeah, I'm dishing the assist. Yeah, they talk a lot of but we really with the lame. Always gonna be reaching for they hit. Smoking like a clip. They, they can never catch.